ตัดแล้ว
อ่ะต่อ มันก็ไม่มี
นี่เฟรม นี่ชิงแชมป์โลก80เฟรมครับ แข่งกัน3 วัน
ไม่ได้นอนกู
เห็นไม่ขึ้นดิพี่
ฮะ
เห็นไม่มีดิ
อ่ะเจ๊งแล้วนะ
ไม่มีอะไรเลย
จริงเหรอ
ไม่ขึ้นดิ
โอเคทำไมโอเคโอเคโอเค
เห็นไหมเนี่ยไม่มี รีครับไม่ขึ้น
เรียนโพสอ่ะ
หน้าแรก อัพโหลดไม่มี
เรียบร้อยโอเค
อัพแล้วยังอ่ะนะ
พี่อัพเสร็จแล้วไม่รู้เลยบอกมาแล้ว
ที่อัพไม่รู้อัพอะไรก่อน
อัพยา
อ๋อมันต้องโหลดก่อนไหมอ่ะ
มันโหลดแล้วเบอร์
เป็นวอ
ไม่เป็นไร
ได้เวลาฉิดฉายไม่เป็นไรอัดใหม่นะ
ไม่
กระจัดกระจาย
เดี๋ยวก็มาพี่เดี๋ยวก็มามันใช้เวลา ใช้เวลาตรวจสอบคลิปสัก5 นาที
นาน นาน
ตายอย่างเครียด
อยากได้คนละเฟรมอะไร
save ครับ save ก่อน
เอาดำซูนหนูดำซูนเนาะ
ไอ้เดวัน
เอาเมื่อกี้น่าชนะเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่ชนะเอาเฟรมแรกอยู่นะ
เข้าเลย
10 เฟรมเนี่ย
อยู่กับก่อนเลยได้กับก่อนลูก
แป๊บเดียวนี่10 เฟรมไปก่อนเรียก
โอ้
โอ้
นี่ตัดเลยตัด
เอาเรือแล้ว
มันเรียบร้อย
เฮ้ย โดนโดน
ดูมันทำดูมันทำ
ตัดโดนลงแล้วนะ
อัพเลยอัพเลย
ไปเหมือนลูกกบเลยอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วมีหลักฐานอยู่ด้วย
เออเดี๋ยว
นะ
กระโดดแล้วไม่ลงเดียว
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยรอชมนะ
ไม่ ลงไม่ลงเฉย
นะค่อยรอชมนะเดี๋ยวยูจะตัดออกให้ดู
อันนี้ไม่ใช่พวกเนี้นะตั้งใจอย่างนั้นนะ
กู
ได้ยิงกันตั้งใจ
นะต้องบอกว่าไม่ปกติก็เล่นแบบนี้อยู่แล้ว
นิดเดียว ขาดมิลเดียวนะ
ไม่ได้
เราเชื่อ
ใช้ช่วยได้ไหม
กระโดดลงสูง
ไม่ ใจ
บาง นะ
นิดเดียว
หัวมันบาง
แค่นี้ น้าแต้มเลยไหม
แป้ง
ผมมาเต้นเลยเหมือนเดิมเนี่ย โอเคไม่รู้ดีกว่ามั่วผมเริ่มมั่วแล้ว นี่
ลูกตัวไม่ถูก
นะต้องลูกกระโดดของน้าต้องลูกกระโดดอย่างเดียว
มุกแล้วมุกแล้วมุกอยู่นั่น
ป๊าป๊าต่อให้มาที่ป๊าป๊าก็เล่นไม่ได้ เทงไม่ได้แน่นอนเลยตาบวม
ทำไมปลาร้องอ่ะ
แกไปเชื่อมเหล็กไม่รู้เชื่อมอะไรอ๋อ
ลง
เกมประกบนก ที่ดูสารใจก็ผมโยเก
เดี๋ยวปลาไปเชื่อมท่าไหนทำไมตาบวม
มีเสียแว่นตาไม่บวมเลย
ใส่เลย
โชว์โชว์
professional เลย
โชว์โปรโชว์โปร ควันหน่อยไม่ได้เลย
ฮะ
แสงก็สำคัญควันก็สำคัญ
ป๊าป๊าเกมเดี๋ยวเกมทำไปทำไป
เอ้า ทำไมตั้งแนวนี้ได้พี่
วิดีโอ
อ๋ออัดวิดีโอเหรอ นึกว่าอะไร
ไลฟ์
ไลฟ์ปิดแล้ว
อื้อหือ บูปุบปรับปุบปรับแล้วกูตกใจกันนะเนาะ
แล้วป๊าป๊า
มันก็จะรถเยี่ยมอ่ะ
ไม่ตกใจเลย
พี่อูเจรถเกมอยู่ไหน
ไม่เลยนะ เอ้ย
เจรถเกมอยู่ไหน
นี่
อยู่ไหน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดียว
เดี๋ยวไปเอาให้น้องกันไป
อยู่ในบ้านเมื่อกี้
เดี๋ยวไปเอาเองนะตั้งอยู่ไหน
อยู่บนโซฟา
เกมฟังเสียงลูกนี้ก่อนเนาะ
เออ
ลูกโจ
ดังครับ
ไอ้จิชิ่ง
ไม่โอคิวหลุด
ไม่ผมคิดดังป๊อก
ถ้าพูดนี่นะเลยนะโอ้โห
ไอ้ยา
ถ้าพูดนี่นะ
อ๋อ
เอาแล้ว
โอเค
ไอ้ยา ลามเลย
เหลือเชื่อ
มันเป็นไปแล้ว
ไม่
ฟุกฟุกไปสองลูก
เกม
เออเหลือเชื่อ
นะว่าลูกธรรมดาต้องไม่ได้
ลามเลย
ได้ ได้แล้วให้เครดิต
ไม่เสียหายไม่เสียหาย
ได้ ได้สองช็อตแล้ว
ได้สองช็อตแล้วนะ
พี่ให้ตั้งไงนั่นก็ได้ตั้งชื่อคลิปมัน
ฮามา
ตั้งชื่อคลิปว่ามาดูลูกพิสดาร
ลูกยากลูกยากเหรอ
มาดูลูกยากสองลูกกันนะ
จำลูกง่ายเป็นลูกยาก
น้ำมีงานเรียกให้ดูลูกหลวด้วย
อะไรวะ
โอ้ เนี่ยได้แล้วลูก
ด้วยตอนอัพคลิปมันอย่าลืมใส่แฮชแท็กแล้วก็พิมพ์ว่าสนุกเกอร์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ เนี่ยที่เกมลงเนี่ย
สนุกเกอร์เวิลด์
ไม่สนุกเกอร์
ไม่มีเขียนชิงแชมป์เวิลด์
ต้องใส่แฮชแท็กด้วยเพราะที่เกม
อ๋อให้แต่ใช่ไหม
ใช่ มันจะลากคนก็คือเวลา
ใครโค้ด
ใครพิมพ์ว่าสนุกเกอร์มันจะเข้ามาหาเราเลย
World Snooker พี่
ทำให้แฮชแท็กมันจะเจอยาก
พี่อูชอบพี่อู
ยากเกินไปแล้วชมพูลอยบอกเด้งมาเด้งมาเด้งมา
ลงไปแล้ว
ลง
น้าโชว์ลูกพิจารณาเหรอ
อ๋อ
รอดูนี่เกมเราไม่กลับ
อีกสักลูกอีกสักลูกก่อนไป
เก๋เหรอคนดี
ดูลูกแปลกก่อน
เก๋เหรอคนดีเดี๋ยว
เดี๋ยวอ๋อ
ได้เราจะใช้นะ
ลูกยากเป็นลูกง่าย ลูกง่ายเป็นลูกยาก บังไว้ลูกบังไว้บังไว้
เจ้าลูกได้กระโดดข้ามลง
ระวังตะกร้าไม่รู้จะดิ
อันนี้เดี๋ยวพี่อัพไปเลยแล้วกันนะ
ครับ
เตะหน่อยนะเตะหน่อยนะเตะหน่อยเตะหน่อยเตะหน่อย โอ้ไม่ลงที่นี่หรอกลงไปนี่หรอก
นาว่าลูกเขียวๆไม่ลงนี่
มามันจะชิง
ลูกจริง ยากเหรอ ให้มันไต่มา
บ้า
ชิงอีกไหม
พอ
นาทีเรียบร้อย
โอเคไปแล้วไปแล้ว
เออ
ไปจริงเลย
กุญแจอยู่ที่นั่นนะ
มาดูลูกพิจารณาเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูในคลิปนะดูอัพเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดู ขับรถดีๆ
โอ้โหนะอีนะ
อ๋อนี่เป็นนะทีนี้ น้าตกลงละดู
ไม่เป็น
เธอดู กุญแจให้เกียนที่บอกว่านั่น
อยู่บนโซฟา
ว่าแล้ว
เกือบไปลงทางนู้นละ
อยู่ที่รถไหมอ่ะ
ไม่ถอดมาแล้ว
เธอซื้อน้ำแข็งเสร็จเธอเดินไปหลังบ้าน
แต่ว่าหยิบมาเลย เดี๋ยววิ่งเข้าไปดู โอเคบนโซฟาไหม โอเคโอเคเอาเลยพี่นะครับครับ
ซื้อใหม่ให้
มันทาโร่อีก3 วันยังไม่หมดซอง
ผมยังไม่ได้กินนี่ ที่ไม่ชอบกิน หิวเลย
โอ้ย
ดังแพร่งเลย
แต่ใครนะ จาน อยู่นิ่ง
หัวสั่นเหมือนชายาเลย <laughs> ไม่ธรรมดาเฉย
น่าหาพาดีกว่า
นะหารู้ <laughs> เอาหนึ่งกองร้อยนะ
นะ
นี่ดูนี่
แต่เปรี้ยว
กองร้อยกว่ากินยงอีก
แต่มันเปรี้ยว
ไอ้เนี่ยมา
สูงลงยาว
เอาเลยครับนะโชว์เหนือไปเลยครับ
เหลือ
ยูไม่กินในนั้นทีเนาะเอาใส่มาค่ะ ลูกเขียวอะ
เปรี้ยวนี่อร่อยดี
เปรี้ยวอ่ะ
ลูกเขียวอะ
ไม่อันนี้อร่อย
หรือว่าใส่มาค่ะยูไม่เคยกินนะ
โอ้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 
โอ้
โอ้
โอ้ย
เกินมาเลยอ่ะบางที
ที่ว่าพวงละ600โดโล600จิบซื้อมากินก่อน
แต่มันไม่ได้กินชมพู่แล้ว
ใส่
สีเขียวลูกใหญ่ๆ
นี่ จิบซื้อมากิน
นะมันสี
มันเป็นเนื้อเยลลี่เลย
เอ้ย
เป็นเนื้อเยลลี่แล้วก็อันนั้นไอโลละเท่าไหร่วะพี่โจนั่นซื้อลูกลวกมา
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
มันยากเสือหัวนั้น
โลละ500กิบซื้อมาป๊าป๊ากิน <laughs> ป๊าว่าไม่ได้เกิดว่าป๊าป๊าซื้อ ฮัลโหลวะ อ่ะ อ่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เซฟ เข้าหลังเหลือง
แล้วก็
โทรบอกว่าน้ำหมดขวดกระป๋องนมกินลืมทิ้ง
อืม
ฝากทิ้ง
ไม่ต้องโทรบอกเกต้องลืมตลอดเลย เหมือนเลยลูก ฉันต้องเหมือนมีลูกชายสองคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดินตามเก็บหลัง
ใช่
เลิกงาน
เบิ้ลโชว์ไปตรงนี้
บุบ โอ้ยอย่าเข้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 า
ซื้อมากินมันอร่อยมากเลย
นี่เปิดเรื่องหมูยัง
หอมอยู่
เนี่ยเปิดแล้วเปิดไฟปิดไปเลย
ตอนนี้เราไปตัดไฟ
เปิดไฟ
เธอเขาไม่ได้ปิดเตียงเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เออพออย่าเมาเลย
ที่มี
โอ้
อ๋อ นั่นน่ะนะ
พอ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  บ้าเอ้ย เรื่องพอดีแรงตกไปหลังโปร่งเลย
อืม
มาม่าอดร้องเพลงก็
เลยลูกยาวๆตก
อืม
เนียนเนียนมดเนียนมด
ออกง่ายเลย
พี่ตุ๊กก็วันนี้ตอนคืนจะไปงานศพเลย
นี่ล่ะ
ที่งานศพที่ตั้งเขาบอกพรุ่งนี้อะไร
อ๋อ
ถึงพวกเบตงเช้าหมาม่าแกก็เลยไม่ไป
หลังด
อืม
พ้นนะ โอ้โหลูกตาหมดเลย
เอาไปเดี๋ยวไป
ขี้โกงมาแล้ว
ทีไม่ได้เลย
ำไม่พอดีเลย
อ่า
อ้วนดูเวลาด้วยนะ
สองทุ่มครึ่ง
ไอ้ยะนานเลยนะ เราทำเวลาดีนะ วันนี้
สองทุ่มครึ่งวันนี้นามาเร็วล่ะ
แพ้15 บาทวันนี้
เอาก็เลยรีบมา
รีบมาเสียเบี้ยที่นี่ต่อ
นั่นเลยว่าทำไมนะมาเร็ว ปกติสองทุ่มดูนะกว่าจะมา
เก็บตรงนี้ลงให้อู้รองได้ดิ
อืม อืมเนี่ยลง
นี่ไม่ยอม
ลงคนที่เราไม่ใช่ผม ลงคนที่เราไม่ใช่ผมนะ
โอ้ยังไงบอกว่าวันที่20
โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันทอน ไปยอมหมด
มากเลย
มากเกิน
ทอนเลย
เยอะเกินเมียทำอะไร
วันนี้ทำกับข้าวอร่อย
มันตายอ้วก
อ้วกแตกไปเลย
โอ้แตกเลยสาม
พรุ่งนี้เธอกินต้มจืดได้ไหมกับข้าว
จ้าดี
เขาบอกเขาชอบกินแกงจืดตอนเช้ากับข้าว
ใช่
ก็ทำ
แล้วจะมาทำกินเองทำไมไม่กินกันไก่ต้ม พอทำก็เธอกินคนเดียวป้าแกกินไม่ได้
ก็ป้าบอกแล้วไงว่าตอนแรกว่าเลิกจะทำไก่ต้ม
เออแต่ไปนะ
ไก่ต้มขมิ้นนั่นใช้ไก่บ้านอร่อย
ก็กิน
ก็นั่นไง
ทำไก่บ้าน
ผมบอกแล้วว่าเราผมได้ออกมาไม่กินผมบอกแล้วเหมือนว่าไม่ต้องทำ
ได้นั่นแหละว่าพอทำไก่ต้ม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้ เอาเลย
พอนั้น
พอดีเลยเหลี่ยมแม่เอ้ย
แต่ไม่เคยเห็นใครทำในนั้นทีนะ
เรียบร้อยเรียนนะ
ซี่โครงหมูต้มขมิ้น ไม่มีทีนะมันไม่เข้าเหรอเลย
น่าจะไม่เข้า
มันเป็นมันอ่ะนะ
แล้วเก็บซื้อหมูที่ไหนวันนี้
ซื้อหมูที่ตลาดนัด
เฮ้ย
เจ้านั้นไหมหอย
ลูกนี้ข้างไม่ดีด้วย
เจ้าสุดท้าย
ไม่ใช่เจ้ารถเก๋งใช่ไหม
เดี๋ยวดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดี
รู้ว่าไม่มาทีมั้งแต่ตอนคิดไป
ที่ไปบ่ายสาม
ที่ อ๋อไม่มา
สวย
ไอ้ยาเบิ้ลฟิล์มเหรอลูกนี้
ไม่ใช่หอยพาย
ไม่ใช่ของใช่ไหมอ่ะ อ่าติดแผงปลาเลยติดหอยลายเลย
ไอ้พาที่
ติดแผงหอยลายเลยใช่ไหม
โอ้โห
อย่าเว้ยเฮ้ย
ล้ำไหม
ตอนที่พี่พาไม่อยู่แต่ว่า
อย่าเว้ยเฮ้ยอย่าเว้ยเฮ้ย
น้องมัน
เห็นน้อย
มันจะมีทอมมาขายอยู่แล้วหอยพายนั้นถ้าเวลาพาไม่อยู่
ไม่ไม่นี่ผู้หญิงนะ
อืม แล้วมันมีผู้หญิงคนหนึ่งทอมคนหนึ่ง อยู่อ้วนกว่าอยู่หน้าอ้วนกว่า
อ่า ใช่
เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว
ยาวโอ้ยาวยาวแบบนี้
แล้วที่ต้องไปที่บ้านในหลานที่บ้าน
โก้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บ้านโกดังนี่นะ
ก็พี่น้องกัน
เฮ้ย
เกินไปแล้ว
เกินไปแล้วอย่าจะทิ้งลงเอาไปคว่ำไปดิ
เออตรงนี้ก็จะ คือหลานมันจะพานี้มันว่าเขาเอาง่ายๆเลย คือเจส้มมันแกจะไปได้กับ ผู้จัดการที่ทำงานโรงงานปลาป๋องนะ
เกินไปแล้ว
น้องของโกดังนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
พ่อทิ้งช็อต
นินทากัน
พ่อดี
แต่เขาว่ามัน
ลงไปลง เฮ้ยตกก็ดีนะ
แล้วเจส้มมันก็อยู่ดี
มันดีตรงเวลาตรงนี้นะ
อยู่ดีแหละแต่ว่าไอ้มองว่าอีโรติวเตอร์คิดเออนั่นแหละแต่ว่าคนไม่รู้ ไปอยู่
นักมันเด้อ
ก็ถูกเราก็เงิน
อ๋อเลิกกัน
รักกันดีก็อยู่กันดี แต่ว่าทางลูกผู้ชายก็ไม่ชอบไงเพราะต่างคนต่างไม่ต่างลูกติดไง
อืม
แต่ทางนู้นเขาไม่ชอบเขาว่ามาจะมาหลอกพ่อเขาอะไรแบบนี้นะ
โอ้โหบัตรกับหัวบัตรเลยอยู่นะ นักไม่ดีเดียว
เป็นผู้จัดการแบบเขาเหมือนเป็นหุ้นส่วนอะไรแบบ
มันไม่เป็นจริงลูกแบบนี้
7
บ้านๆเนี่ย
8
ไม่ใช่เห็นเนี่ย
ปังเลยนะแทงลง
ก็ลูกเจส้มตอนนี้คบกับลูกเจกิ้ม
เดี๋ยวไหนก็ลงนะ
ผม
เฮ้ย
มันออกปากไวไหม
ไอ้เฟิร์นไอ้ฟ้าเฟิร์นตัวน่ารัก
จำได้บ่
ไอตัวที่อยู่เซ็นทรัลนะ
น้าไม่เห็นเลยอย่านั้น
อยู่ที่แขกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
หน้ามันอยู่ที่แขก
มันจะไม่ตาลายเลยนะ
แต่ที่
มันช้าไปไหม เห็นแต่ว่าคิวเนี่ย
น่ารัก
เป็นแฟนกันตอนมัธยมแล้วก็เลิกกัน
โอ้โห
แยกย้ายกันไป
ถ้าลูกนี้ชอบ
เป็นแฟน
ไอ้เหี้ย
เออ เฟิร์น อยู่สวยๆนะฟ้าสวยเลยพวกนี้
ฟ้าสวยกว่าไหม
ฟ้า
ฟ้าน่ารักกว่าไหมคนพี่เพื่อน
คนพี่เพื่อนชื่อฟ้าไอ้น้องเฟิร์นแล้วก็ไอ้ล่างไอ้ตัวสุดชื่ออะไรนะสามคน
อืม อืม
ไอ้
ผู้หญิงหมดเลยเหรอ
เฟรน
ผู้หญิงหมดเหรอ
ฟ้าเฟิร์นเฟรน
ฟลุยฟรังฟรอก
ดีพูดถึงแกเกิดลูกมาได้หน้าตาพ่อมันเลยนะ
ไม่เหมือนที่กี้ทุกคน
ใช่
เหมือนคุณสมานเลย
โอ้
คุณสมานกิโล
เออตัวเตี้ยนะ
ก็บอกเลยว่าชอบอย่าง
เออ
พอลงก็อะไรเวอร์
ชอบ
ชอบ
ตลอด
เธอปิดคอมก็ได้
ทำไมไม่ปิดอ่ะ
เจ็บเอวถูกบีบไม่ใช่เหรอนะ
เอาล่ะ ฉันไม่นอนก่อนนะ
เออมานอนที่โซฟาเรา
เออ เอาเรื่องไหนเนี่ย
นอนโซฟาดีกว่า ฉันยอมนอนแบบทรมาน
เวลาบีบมันนอนดูเนี่ยบีบแล้วนี่ขำใจนอนหลับ
ยานะยานะ
นอนดูเล่นโทรศัพท์ที่ร้านนะ นอนเนี่ยนอนดู
น้ำมา
โอ้ยดูอีกที แต่
แต่มือถือนะ
อยู่เนี่ย
ไม่หล่นนะ
แล้วก็อยู่เนี่ย
ปกติ
แล้วก็ตาเหลือกเลยนะตา หลับก็ไม่สนิท
ว่าชอบแล้วไม่เชื่อ
ตาเหลือกอีกหลับเลยนะ
โอ้ยดู
ดูชอบใส่เสื้อด้วย ไม่รู้ไม่
เสื้อน้องเนี่ย
เสื้อไปแล้วบ้านจะหนูจะไปอีก
ก็บอกว่าชอบไม่เชื่อ
เราไปนอนแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าไปไงจะไปชวนแน่นอนแน่นอน
5 กับ 11
ได้ผ้าไปอีกมาสองชุดอยู่ก็เปลี่ยนนั่นเลยเอาเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องมาเฮ้ยนะเฮ้ยนะต้องเรียกหมดแน่นอน
เสื้อมันตัวใหญ่ มันก็จะสบาย
ชิงดำเริ่มนะ
มาตายตอนจะจบ
บังมุงนี่ดิ
เฮ้ยเราเวลาเกี้ยหมาจี้
นะ ลงแน่นะ
ไม่ลง
ลูกติดชิ่งลูกขาวติด
ยาก ขายเปลี่ยนให้เขา
นะต้อง save นะ save ก่อน
save
ลูกนี้แต้มขาดเลย
โอ้
เวนจริง แพ้คน
ไม่ยังไม่แพ้ ลบ6เหลือ5
เอ้า อ๋อนะเต้ม นำอยู่
ไม่เออมัน21
อ๋อเหรอ อ๋อถ้าเกิดอีกูลงลูกนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย ก็เปลี่ยนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เด้งมาลงเด้งมา
เบาลูกเบา ปิดก่อนเอ้ย ไม่ง่ายนะ
นะ save ก่อนเรา
ไม่นะลงไม่เป็นไร
อืม
ชิงดำ2-1เอาง่าย2-1
มันยากนะลูกแบบนี้
ถ้าปลาเราชมพูก็ชนะ
นะแต่ฝั่งนี้บางๆเลยได้ไหม
ไม่ได้เลย
ได้มันได้แต่ว่ามันต้อง สายตาต้องเหี่ยว
เอาออกก่อนมาแล้ว
เออนะ
เอ้ยพอ ไม่ลงหมด
ลูกนี้ชอบเราเนี่ย
ชอบอ่ะ
ยาวๆไม่ชอบ
ไม่ลงนะ
ไม่กระเด้งกระเด้งเหรอเราเมื่อกี้
เฮ้ย
นี่ อ้าวน่ากิน
อย่าใจบนพี่ล่ะ
บนไฟบนไฟ
ทำไมเธอต้องให้กระเด้งอ่ะ
ไม่ได้กันเด้ง
ชอบไปงัด
เออ
ไม่กูหาฉันขาวเปลี่ยนนะ ก้อนเลยนะนี่ไงลูกนี่ไง
เอานะ
เอาเลย
นะ
อ๋อ ใหญ่นะ
ได้ เล่นได้
โอเคมันเรื่องมันตามมันดีเด็ด โอ้ยก็ลุก
โอ้
อืม
ยเสร็จนะอยู่ที่
พอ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 
เสร็จนะอยู่ที่
ค่ะ
ติดจริงก็ไม่ปืนเลยยุ
ไอ้ย่า
ไม่ไม่
ลูกจอรูอยู่แล้ว
ไม่ไม่รู้ไม่รู้เสร็จไม่เสร็จ
ยากจริงเลย
เบอร์มีตามไปด้วย <laughs> เหมือนเมื่อกี้ไปด้วยกันเลย
น้ำไม่เห็นนี่ลูกชมพูนะ
ออกรูแล้วนะ
อืม
เออ
เออ
ร้อยไม่อยากหมดละ
นี่ตอนลูกมันโจมตั้งปลา
ได้
น้ำไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นมันพล่ามันเลย
อ๋อ อะไรแบบนั้นทำไมไม่ใส่แว่นอ่ะ อ๋อแต่พอเป็นแว่นสายตายาวเห็นแต่ลูกยาวลูกนี้ไม่เห็นลา
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ
แวบแวบ้ เกือบไม่ทัน
เอาเลยเหลา
พอแล้วพอแล้วแล้ว
มันโจทย์จริงๆ
ไม่
ลงวันน้ำมันลงแล้ว เออเร็วแล้ว
นะมากินแล้วนะเออ
เรียบร้อยทีนี้ เรียบร้อยทีนี้รูปแบบนี้ไม่เหลือ
อืม
ไม่
อะไรด้วย
ไม่แน่นะ
ไม่มันแม่นกว่านี้ ได้กินแล้ว เห็นไหม มันแม่นกว่านี้ของมัน
สวัสดีครับอ๋อ
ว้าว
ไอ
ไอ้
ครับ
ไม่มาแพ้เอาลูกที่เปลี่ยนนั่นแหละ
นั่นเลย
เมื่อกี้
ทำเวลาดีมากเลยวันนี้
ไม่ได้
800 เฟรมมันก็ด่วนเลยครับ
ชมพูกับขาวลงพร้อมกัน
นะก็ช่างกะเลย แยกกันคนละหลุมเลย
ไม่แต่ว่า
มันเพิ่งแตกแล้ว
เหลี่ยมมันถ้าทำบังคับขาวไม่ดีเหลี่ยมมันพาให้ขาวเปลี่ยนอยู่แล้วทุกหลุมเลย ใช่ไหมนะ
ถึงถ้าว่าขาวไม่ลงถ้าขาวไม่ลงชมพูก็จะไม่ลง
แต่ ใช่แต่เอา
ไม่ถ้าว่าคนเป็นเขาขาวเขาจะไม่ลง
เออใช่เขาก็ต้องบังคับขาวได้ถูกไหมนะ
นั่นเองก็เหมือนที่ป้าทำที่ว่าทำไมเธอถามว่าทำไมป้าถึงนะเพราะป้าแทงได้ลูกให้ขาวไม่เปลี่ยน
อืม
ใครเปิด
เดี๋ยวพา
เมื่อกี้ผมเปิดแล้ว
โอ้ย
ใช่ป๊าป๊า ป๊าป๊าจะพาลูกสาวกินกัน มันนี้กี้เห็นเวลาแกแทงแกเอาขาวไปเหมือนแกจะให้ขาวไปอยู่ตรงไหนวางลูกวางไปแกเห็นแกทำได้
ตาย เสียเบี้ยแล้วเปิดมันเล่นทีนี้
เสียก่อน
เซฟแลบอยเลยอย่างปวด
นี่หัวตั้งซุ่มมันเลี้ยงไว้ถึงหลัง
เธอตกลงพรุ่งนี้ไปไหม
ไหน
งานปกติ เออเธอไปฉลอง